เดี๋ยวพาลุงฝรั่งไปแต้มพาสปอร์ตกันนะครับ แกยืนรอรถนานแล้ว
Like you, be strong.
วันนี้ผมก็ออกมาทำธุระนะครับ ก็เลย มาเจอกับคุณลุงชาวต่างชาติคนหนึ่งนะครับ แล้วก็เจอพี่วินมอไซค์ครับ ผมก็ถามพี่วินมอไซค์ว่าแกจะไปไหนนะครับ พี่วินมอไซค์ก็บอกว่าแกจะไปต่อพาสปอร์ตที่ ด่านตรวจคนเข้าเมืองนะครับ แต่แกให้เงินวินมอไซค์ยี่สิบห้าบาทนะครับ พี่เขาก็เลยไม่ไปนะครับ ผมก็เลยอาสาไปส่งให้นะครับ เพราะว่ามันเหลือเวลาอีกสิบห้านาทีนะครับ ซึ่งเดี๋ยวแกก็จะต่อพาสปอร์ตไม่ได้นะครับ ก็ สงสารนะครับยืนรอรถนานแล้วมันไม่มีรถโดยสารนะครับ ก็เลยอาสาไปส่งให้นะครับ เป็นชาวต่างชาตินะครับนึกถึงใจเขาใจเรานะครับ ถ้าเกิดเราไปไปบ้านเขาเนี่ย
ฝนก็ตกนะครับ
ก็ ช่วยแกไว้นะครับ ก็ได้มาส่งแกถึงที่นะครับ วันนี้ก็ฝนตกด้วยนะครับ โอเค โอเค
โอเคโอเค
โอเค
โอเค
ตอนนี้ผมก็มาส่งแกถึงที่เอ่อ ด่านตรวจคนเข้าเมืองนะครับ